ไม่แกเป็นคนต้องไปเอาชั้นสยามพรุ่งนี้เว้ย
จริงหรือเปล่า
ถึงเทปนี้มันจะอัดแบบรวมๆรวบๆกันอยู่ในอันเดียวกัน
เร็ว
อยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยบอสก็ไม่ไป เพชรก็ไม่ไป
ถ้าได้คาถาเวทกูขอนะ
กูก็ไม่ไป
มึงมาไป
แบกได้เลยอะถ้ามีอันเนี้ย
อีจ็อบแล้วก็ไปแข่งกีฬา
ของเวทอะไรก็ได้
แล้วมึงไล่เกมที่อะไรคะหูกูเนี่ย
เฮ้ยถ่ายหน้าน้องบอสหน่อย
แตกหนึ่ง
ราชาแห่งวงการเกมมูวี่เกมเมอร์
กระเป๋าขาด
กระเป๋าขาด
ขาที่แท้ถูก
แตกหนึ่งสวย
ยังกูถ่ายได้อีก
ต้องว้าไปพรุ่งนี้ใช่ไหมว้าไปวันเสาร์เอ้ยว้าไปอาทิตย์ไปงานวันเสาร์
เราไม่ติดตามเจ้าหรอก
ติดตามทำไมคนอ่อน
แต่ว่ายังไงไหนวะโชว์ดิ
ก็ดีกว่ามึงอ่ะลง อยากจะบอกทุกคนค่ะว่า เป็นหนูเชียนที่เคลียร์เอ้ยที่ผูกเนคไทไม่เป็นกูจะนั่งยืนรอพี่ต่อไปนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:40 กว่าแล้ว ยังไม่
40ค่ะ5จะตี 5แล้วค่ะ
เออจะตี 5แล้ว ก็นะ ตอนนี้จะไป cos ที่งาน นิปปอนไม่รู้เรียกไม่ถูก วันนี้ก็แบบค่อนข้างจะตัดเต็มนิดนึงก็ใส่คอนแทคเลนส์เขียนคิ้วให้มันดูดีนิดนึง <laughs> คือทุกคนกูไม่เคยดูดีประเด็น นี่วันนี้จัดทรงผมแบบหนูเชียนนะตอนนี้แบบผมมันยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดัดผมนิดนึง นะคะ แล้วก็ นะ แล้วก็ทาเล็บอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ใส่เขี้ยว <laughs> รู้สึกแปลกๆนิดนึงที่เอิงต้องใส่เขี้ยวอันเนี้ยโอเคค่ะก็ไปเจอกันที่งานนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ยังรอเขาแต่งหน้าเลยเนาะตอนนี้ก็ เขายังแต่งหน้าไม่เสร็จเราก็ต้องรอต่อไปแต่ตอนเนี้ยบุ๊กก็แบบนี่เขาแบบ ต้องคุยกับอ้วนใช่ไหมอ้วนอ้วนอ้วนคุยกันอ้วน อ้วนคุยกันตี 5:30แล้วเจ้าของมึงยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยแล้วมึงจะตบกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูกลัวเวลามึงนอนเหรอ ฮะแม่อ้วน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  เอาล่ะวันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้รู้สึกยังแบบเบอร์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 ง่วงง่วงง่วงเบอร์เบอร์เลย ก็เดี๋ยวต้องรอให้เขาทำงานถ้าให้เขาแต่งหน้าเสร็จก่อนแล้วเราก็ จะไปตะลุยงานกัน เนาะ จริงจัง เราต้องรอชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหม
ไม่จะเดินเข้าห้องน้ำ
กูอยากเดินเข้าห้องน้ำทำงาน
ห้องน้ำมันยังไม่เปิด
อะไรตอนนี้กี่โมง
ไม่รู้ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีก็ดีแล้ว ตอนนี้ประมาณกี่โมงวะ ตอนนี้ประมาณ8 โมง 8:17ห้างจะเปิดสุดๆคือ9 โมง สวัสดีคุณโมค่ะ วันนี้จ้างตากล้องมา เดี๋ยว เนาะ กรุงเทพเด็กครบเยอะมากไอเด็กโคบใช้พลังซูมจิตไปหาป้า ป้าคะเปิดห้องน้ำให้หนูใช้เลยค่ะป้าคะ
ส่งพลังส่งพลังไปส่งพลังไป
ป้าคะ ป้า
ให้รอดูอความแมนบ้างไหม ความแมน
ป้าคะ
ให้รอดูบ้างไหมความแมนไม่รอ
เมื่อไหร่จะเปิดประตูคะ
รูปแล้วก็มาจะกินเราไม่
อาการคนรอชานมไข่มุก เขาเราทำอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวบูมแรงก่อน เดี๋ยว เออถ่ายที่พี่กำลังกินอยู่ลูกเอ้ย
เฮ้ย
เห็นใครบ้างเนี่ย
ถ่ายวิดีโอปะน่ะ
ถ่ายไม่ถ่ายกูอ่ะ
โอ้โห
บูมอะไร
น่ะ
มันเห็นอะไรบ้างวะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะถ่ายอะไรอะ
มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด จนตอนนี้แบบว่ารอรอแล้วก็รอ รอวนไป เอาล่ะก็ตอนนี้เพย์อยู่ในงานเว้ยแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่วาร์ปอ่ะไม่เปิดวาร์ปมา
ไม่เปิดไม่ต้องเปิดแล้วกูเปิดมาหลายรอบแล้ววาร์ปเนี่ย
เปิดอีกสักรอบสองรอบไม่เป็นไร
อยู่ภายในงานแล้วเกิดอาการมึนเมานิดหน่อย
เย็นเจี๊ยบเลย
หาใครไม่เจอ
ขอเชิญอ่ะ ขอเชิญมึง
เขาเชิญมึงไม่ได้เชิญกู
ขอเชิญมึงอ่ะ
เขาเชิญมึงไม่ได้เชิญกู
ทำอะไรวะ
รู้สึกมีคนบอกว่าจะให้เราไปหาบูธเขาเนาะแต่ว่าแบบ feel ตอนนี้ก็แบบขี้เกียจ เกี่ยวกับญี่ปุ่นแผนทัวร์ราคาพิเศษ
อ่ะ
ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกอนการ์ดไซส์ A1 นะคะ สั่งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะแล้วมาพอดีนะคะ
ถ่ายแนวนอนสิ
หาเยอะจริงๆ
โอเควิธีเลือกนะคะ อยู่ไหนวะ อ่ะจับดำนะคะ ให้หมุนไปทางขวามืออย่างนี้นะคะ เป็นการผสมลูกบอล ปกติกาชาจะผสมไม่ได้แต่ของเราผสมได้ค่ะ แล้วหมุนไปทางซ้ายมืออย่างนี้ให้ลูกบอลออกมาอย่างนี้นะคะ แต่เราคนกี่รอบก็ได้จนกว่าที่เราพอใจเชิญค่ะ ขอให้ได้โชคใหญ่รางวัลดีด้วยนะคะ เอาอีกคนนี้ คนใหม่ได้นะ คนใหม่ได้นะ เลยค่ะคนนี้เลยค่ะ
จะออกไหมวันนี้
อะไรเนี่ย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะเรียกสิคะ ก่อนก็ได้
ขาวด้วย
ไงล่ะให้เลือกลายที่ชอบในนี้
เราอยู่ในโซนของพวกอาหาร แล้วตอนนี้คุณชายเขากำลังคิดว่า วันนี้กูจะแดกอะไรดี
หาอะไรกินกันเถอะ
แกควรแบบซื้อกินด้วยตัวเองเว้ย
ไม่มึงต้องเลี้ยง
ไม่มีทาง คือตอนนี้เราทำภารกิจของเราเสร็จไปหลายภารกิจแล้ว
ไปไปไป
คือวันนี้มันคงไม่เป็น vlog หรอก ผม vlog แล้วสั้นมากเลยวันเนี้ย เจอแต่คนรู้จักไงก็เลยไม่กล้าถ่ายเพราะแบบโดนถ่ายแล้วแบบ โดนตบไปแล้วทำนองนั้น เอาล่ะเอาไว้เจอคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กด subscribe ได้ที่ไปละ
เก็บไว้หมดแล้วไว้ไหนไปทิ้งขยะด้วยไว้ในกระเป๋า เหม็ง
เปิดเพลงโคตรไทย เพิ่งกลับมาจากงานญี่ปุ่นเปิดเพลงโคตรไทย
กลับสู่ความเป็นไทย
ยิ้มให้กล้องหน่อย ถึงว่าจะย้อนแสงก็ตามเดี๋ยวไปปรับฟิลเตอร์ให้ กล้องสั่นมากค่ะ
ก่อน
กล้องสั่นมาก
กล้องไม่เห็นกู
อยากจะถามว่า ทุกคนไปงานมาได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้าง
กระเป๋า กระเป๋า
อ๋อเจ้าล่ะ
ขยะ
ไม่ได้เลย แกมันไม่ยอมซื้อ
นี่ นี่กระเป๋านี่นี่บอกได้เลยนี่ น่ารักตัวนาค
ดูหน้า
แม่นาค
เรามีอะไรที่ภูมิใจอยากให้นำเสนอมากเลย
อย่า
เฮ้ยเอามาเอามา
หยิบเฮ้ยอย่าหยิบไอ้นั่นออกมานะ
หยิบมา
หยิบไอ้นั่นออกมา ไม่เป็นไรเราจะปล่อยให้มันเลทไม่ได้ เราจะปล่อยให้เลทไม่ได้นะคะ เราต้องโชว์ด้านที่ไม่เลทเลทน้อยๆ
มันไม่เลทไง
อ่ะใช่ถือกล้องสิ เอ้ยต้องถือฝั่งไหนวะ กูต้องวางกล้องไว้ประมาณช่วงนี้
ตั้งไว้ดิ
ใช่ ไปนั่งเบาะนู้นไป อ้าวพี่กูแม่งนอนอยู่นี่หว่า
พี่มึงนอนสบายใจเลย
เออเดี๋ยวถือไว้
เออ
เราต้องเอาของ present ให้เจินก่อนนี่
ตัวมึงเรืองแสงได้จ้ะมึงเป็นใครมาจากไหนนะ
<laughs> นี่ อันนี้ของ พวก เพื่อนพ้องที่ไม่ได้มางานในวันนี้ ที่บอกว่าติดภารกิจต่างๆ นานา
ไม่ต้ากูแอบไปซื้อชินนอนมาตัวหนึ่ง
นี่ มันจะมี อันนี้ใครวะ
พง
ฮะ
ไอพงมั้งไอเอออันนี้ไอพง
อันนี้ของพง แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวให้มันไปตบตีแย่งชิงกันเอาเอง อ่ะ อันนี้น่าเป็นของไอ้บาสถ้าไอ้บาสอยากได้นะ อาซึนะของไอ้บอส เออ
เหลืออีกอัน
แล้วก็อันนี้ของเจินเจินชอบอะไรเท่ๆเราจะจัดให้นางไป
น่ากูแอบไปซื้อชินนอนมาหนึ่งด้วยแหละ
อันนี้ของตัวเองไม่มีอะไรนะ อันนี้ของตัวเอง
มันเป็นยศใหญ่สุดปะ
กูชอบของตัวเอง
อันเดียวอย่างใหญ่เลยของคนอื่นอันนิดเดียว
โคตรใหญ่เลย
อันนี้ด้วยความว่าแม่ค้าเขาทำให้เราอยากเสียกิเลสก็เลยเสียโดนไป300
โดนไปแล้ว
แล้วอันนี้ด้วยความที่แบบโปรโมชั่นคุ้ม อันนี้เอาไปอีโฟต่ออีโฟบอกอยากได้แมวกูไม่ได้ซื้อให้นะอันนี้เขาแถมมา ของแถมเพื่อนอีกสุดยอดอย่าเพิ่ง อันนี้ของพี่
ฝันดี บ๊ายบาย
กูโจเทน เอ้ยไม่ใช่เทนนี่ แล้วเราได้อะไรอีกวะ สุ่มกาชาได้สิ่งนี้มานะคะ
ชูสองด้านดิ เอาไอ้นี่ออกมาไอ้นั่นน่ะตา
มันอยู่ตรงที่แกนอนทับอยู่อะ
โอ้
แล้วก็เป็นพวกใบเบอร์ชัวร์ ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อย่าไปโฟกัสมานะครับไม่ค่อยน่าสนใจ
จะเปิดเนี่ย
เหมือนกูรีวิวสดๆอะ
ขายตรง ขายใครไปน่ะ
ขายให้ตัวเอง ไปไปเต้
ขายไม่ได้ถือกล้องให้กูยังลำบากให้พออีกเหรอ
นี่อันนี้ของชาติเลย แต่อย่าพลิกด้านหลังอ่ะพลิกด้านหลังไม่โอเคมันก็โอเคอยู่นะพลิกด้านหลังยังโอเคอยู่แต่ของเราไม่ได้มันเลทเราก็เลยปิดด้านหลังไปแล้ว
ไม่โชว์สักนิดนึงไม่ได้เหรอคนดูเขาอาจจะอยากดูนะ
ไม่ได้มันโชว์สักนิดนึงไม่ได้เป็นรูปเลท
โชว์สักนิดนึงเอาแค่หัวก็พอ
เดี๋ยวนี้เราจะให้เพื่อนสักคนหนึ่งในห้องแน่นอน
เดี๋ยวโชว์อีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมอีกขออีกนิดนึง
ช่อง
ใกล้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 
กูจะบินแน่นอน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่รู้นะถ้าเอาเป็นว่ามันเป็นรูปเลทก็แล้วกันนะใครอยากได้ ให้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยการแชร์คลิปวิดีโอนี้
กูแชร์แน่กูอยากได้
แชร์คลิปวิดีโอนี้และแฮชแท็กคำว่ากิจกรรม
นิพพอนอ่ะ
Secret Cos ที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ แฮชแท็กอีกรอบหนึ่งคือ อะไรดีวะ
โอ้ย
ไองานอ่ะงานที่เราไปกัน
ไม่เอาไม่ดีเดี๋ยวงานเขารู้กูแจกของ
เจ็ดแม่
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะแจกไปแล้วประมาณกี่รางวัล แยกเป็น แยกหรือรวมดี
แยกไปเถอะ
อันเนี้ยหนึ่งรางวัล แล้วพร้อมเขียนคำบรรยายว่าทำไมถึงชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ทำไมกูจะไม่
ใครเขียนโดนใจกูให้เลย
โอ้โหคนลำเอียงงั้นกูจะเขียนแม่งแบบเขียนอะไรดีวะ
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะโดนใจสุดอันนี้รางวัลที่สองโดนใจรองลงมานะคะ อันนี้ไปสุ่มกาชามา200นะคะก็เท่ากับว่าคุณเสียไป100
จะไปเพลงอะไร
กว่าบาทแล้วก็ จะให้โปสการ์ดไปแต่อันนี้จะสุ่มนะคะ
อาสาวเพลงอะไร เอาเลย
เป็นโปสการ์ดสองรูปนี้แต่จะสุ่มไปให้นะสำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่ง กับที่สองนะคะ จะสุ่มไปให้ นั่นแหละ
เดี๋ยวสีเลือดกูจะหมดแขนตายห่าแล้วเนี่ย
โอเคมันมีเปลี่ยนได้
เอาค่ะก็เป็นว่าวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะใครอยากมาร่วมกิจกรรมก็ร่วมได้เลยนะคะใครที่แชร์แล้วแล้วก็โพเพบุ๊กไม่เห็นก็สามารถเว้นใต้คลิปได้เลย
บ๊ายบาย แชร์แล้วค่ะ
แชร์แล้วแชร์แล้ว
今宵一人ねば같이 냥냥냥냥냥 너 한테 이겨버려 아유 냥냥냥냥냥 내 심장이 콩콩콩 너의 미소에 빠져 나를 사랑해줘 냥냥.